สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแวะมาบอกมาเตือนกันเด้อให้ระวังกันไว้แน่ว่าซั่นจ้าแนวทางของแอดประชาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเจ้าของก็ยังบ่ลงเลยถึงเวลาเขาจะลงให้เองนะครับตามนี้นะสมาชิกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแสดงว่าอันเมื่อวานที่ยายไพศรีลงให้3003ปลอมว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางไว้เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของเด็กชนสองว่าซั่นหายไปโดนจ้าพี่น้องจ้าเด็กชนสองงวดที่แล้วเพิ่นให้42ตรงๆเลยเนาะจ้าเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เด็กชนสองเพิ่นบอกว่า เลข3ตัวเพิ่นมี735 714ว่าซั่น2ตัวบนล่าง35 73 71และ14ว่าซั่นจากแนวทางของเด็กชนสองเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ซื้อหวยละบ่โยมมาสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางซื้อหวยละบ่โยมมาสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า3ตัวเพิ่นมี716 162มาสั่น2ตัว1662และ25จากแนวทางซื้อหวยยังโยมมาสั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นกะลุดไปโดนเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางซื้อหวยยังโยมเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปาบูว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัย ซื้อ เพราะ วันที่เนาะจ้ะ ต่อไปแล้วจ้ะเฮามาเบิ่งแนวทางของแอดนั่นดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะราชาดับล่างทุกหลักว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่างวดที่แล้วดับ4เอาอยู่ขึ้นเทิงว่าซั่นพี่น้องงวดนี้ดับ2ล่างว่าซั่นดับ2ทุกหลักเนาะจ้ะมาเบิ่ง เลขเด่นเพิ่นจ้ะพี่น้องบ้านเนาะเลขเด่นของแอดนั่นเนาะจ้ะแลน7กับแดน7ล่อง8เนาะจ้ะฟัน47 57ว่าซั่น67ตัวรอง48 58 68ก็ตัวรองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้คือแนวทางล่างของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นเน้น7เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นถามหาหลายยายไพศรีก็ลงให้แล้วนะจ้าเมื่อวานยายมื้อนี้เอามาลงต่อเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้9 90 92ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าออกข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเก้ายังอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า98และ90คือเก่าบ่พี่น้องก็จวดจาดฟาดเบิ่ม90ออกแล้วเหลือ98จ้าพี่น้องจ้า9889ว่าซั่นเนาะมาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐ กับแอดปัญญาอาจารย์เดียวกันคนเดียวกันเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขกำลังวันเพิ่นก่อนเนาะจ้า75 61 86 95 49และ21อันนี้คือเลขกำลังวันเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นจ้าบานเพิ่นบอกว่าเด่น9ข้างล่าง93 95และ97ว่าสั่นล่องหาเนาะจ้าบน65 75และ85จากแนวทางของแอดปัญญาเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนคอหวยว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าคนคอหวย2ตัวบนและ3ตัวบนรอเพิ่นสรุปมาเนาะจ้าชุดสรุปงวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ฟันตัวเดียวมาแขนๆรอเพิ่นสรุปมาให้ก่อนเอาชุดเต็มเพิ่นไปก่อนเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเด่น47 40 41 50 54 51 20 25 27และ21เพิ่นจะเฮ็ดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้เนาะจ้าอะไรตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้า3ตัว2 4 7 5 4 7 9 4 7 5 2 7 6 2 7 9 2 7 2 5 4 6 5 4 0 5 4และ9 5 4ตัวเด่นก็คือ2 4 7 6 2 7 5 2 5 4และ9 5 4จากแนวทางค้นคอหวยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้นกตาทิพย์วสันจ้า16พฤษภาเด่น7จ้าพี่น้องจ้า71 73 75และ79วสันจากแนวทางของนกตาทิพย์เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เอ็ดเมียวเมียววสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นบอกว่า เอ็ดเมียวเมียวแปลกๆเพิ่นบ่มีวิ่งรูดเนาะจ้าพี่น้องกัน ถ้าแม่นของปลอมก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าเพิ่นบ่มีคำว่าวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ74 77 79 73และ39จากแนวทางของแอดเมียวเมียวเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สามารถเพิ่นบอกว่าชุดดับตับแตก2ตัวล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ดับล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้ดับ ดับไปกลับพร้อมเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วดับเอาอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะข้างล่างเนาะจ้างวดนี้ตามต่อจ้าดับล่าง 90 27 36 45 18ว่าซั่นแนวทางดับตลอดทางว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์สามารถเนาะจ้าเบิ่งเลขดับแล้วเพิ่นมาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้าเด่นหลัก10และหลักหน่วยว่าซั่นจ้าพี่น้องไอ้นี่คือแนวทางบนเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่น4กับ2หลัก10ว่าซั่นเนาะจ้าเด่น4หลัก10เด่น2หลักหน่วย42เนาะจ้ามาครบว่าซั่นงวดนี้หลัก10เพิ่นมี0 1 6 8 9ว่าซั่นเนาะจ้าหลักหน่วยเพิ่นมี3 5 7ว่าซั่นจากแนวทางเด่นบน10หน่วยบนของอาจารย์สามารถเนาะจ้าพี่น้องจ้ากพิจารณาเป็นแนวทางแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มไปเดินต่อไป10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ววิ่งบน6มาร้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งบน10แม่นจ้าพี่น้องจ้าวิ่งบนหลัก10 6มาหลักร้อย มาหลักร้อยเนาะจ้างวดนี้ เฮามาตามต่อจากงวดที่5เดี๋ยวลงให้ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางไว้ก็ได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าดับข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะดับทางเทิงงวดที่แล้วดับ8เอาอยู่จ้าพี่น้องจ้าดับ8เอาอยู่ออก642เนาะจ้างวดนี้เฮามาตามต่อพี่น้องดับ1ข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าส่วนดับล่างงวดที่แล้วดับ4เอาอยู่ออก0เก่างวดนี้ดับ4ล่างคือเก่าจ้าพี่น้องจากแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าครบบน3สูตรของชายกูของแท้แน่นอนจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดรอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าสูตรนี้อย่าไปซีบ่เห็นเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชายกูลของแท้แน่นอนเนาะจ้าเนาะ16พฤษภา4 5 6 7 1ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะจาก3สูตรมาครบจากแนวทางของแอดชายกูลเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจากของแท้แน่นอนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยชุมแพว่าสั่น3ตัวเทิงหวยชุมแพเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นจับคู่ให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮามาตามต่อจ้างวดนี้เลยเนาะเพิ่นให้มาเป็น460 075 470ว่าสั่น2ตัวเทิงเพิ่นก็มี40 60 75และ70จากแนวทางหวยชุมแพเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ลังสูตรล่างตามล็อกงวดที่แล้วขึ้นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วขึ้นบนว่าซั่นสูตรล่างของตามล็อกเนาะจ้าให้42ขึ้นข้างเทิงว่าซั่นงวดนี้มาตามต่อล่างเลยเนาะจ้า97 98 47และ48จากแนวทางตามล็อกว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของสุมาอี้ล่างว่าซั่นเนาะจ้า สุมาอี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าแล่น 6 รอง 1 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัวเน้นเพิ่นก็ 61 62 และ 60 ชุดรองก็ 81 82 80 91 92 และ 90 จากแนวทางล่างสุมาอี้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่แอดปายจับมัดย่าโมเนาะจ้าเนาะ แอดปายเพิ่นจับมัดย่าโมก็มี 70 76 83 87 64 67 13 และ 14 อันนี้คือแอดปายจับมัดย่าโมออกศึกเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า คนบางระจันงวดที่แล้วพี่น้องเข้า 09 แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่เฮ็ดวงกลมมาให้เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้เข้า 09 บางระจันอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวเนาะจ้า เอามาตามต่อจ้างวดนี้ คันบ่ชัดแคปหน้าจอไปเบิ่งได้เลยเนาะจ้า เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าหลัก 10 ก็มี 1 2 3 หลักหน่วย 7 8 0 5 เพิ่นจับได้คือ 17 18 10 15 27 28 20 25 37 38 30 และ 35 จวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งจ้าพี่น้อง จากแนวทางคนบางระจัน ล่างอย่างเดียว สูตรใหม่ของเพิ่นว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะงวดที่แล้วเขา แต่ว่าอันนี้ยายไพศรีตั้งแต่ลงมาบางระจันล่างนี่เข้าสู่งวดเนาะจ้าพี่น้อง หลายงวดเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ร้อยบนสูตรใหม่ของอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 6 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 642 อันนี้คือแนวทางหลักร้อย งวดนี้ 4 หลักร้อยข้างเทิงว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอัปปะม่วงเนาะจ้าพี่น้องจ้า ป้าม่วงว่าซั่น ป้าม่วงมั่นใจ 50 50 เท่านั้นค่ะว่าซั่น ป้าม่วงให้มาแค่สองโตเด้อว่าซั่น งวดนี้เพิ่นบอกว่า 56 76 59 และ 79 เท่านั้น จากแนวทางของป้าม่วงว่าซั่นจ้า ผู้ใดติดตามผลงานแนวทางป้าม่วงแคปหน้าจอ จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า